ต้องบอกเลยนะคะพอได้ยินเสียงนี้ไม่ใช่เสียงอ้อมนะเสียงเรื่องของ Lazada ต้องยอมรับว่าเมื่อวานก็เข้าไปดูเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ลุ้นว่าเอ๊ะหรือคอยไปกด66ดีวะแล้วก็ตอนนี้ก็เก็บรายได้เก็บไปก่อนเก็บเตรียมลุ้นกันค่ะคุณผู้ฟังอันนั้นก็คือเรียกว่าวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบนะคะส่วนเราวางแผนการฟังเพลงด้วยกันไปอย่างรอบคอบค่ะเช้าวันจันทร์คุณฟังไปแล้วตั้งแต่แฉไล่กันมาเลยนะคะจนถึงช่วงนี้ค่ะบ่าย 3 โมงกับอีก33 นาทีของวันจันทร์ที่ เป็นสัปดาห์ที่หลายๆคนอาจจะว่า <laughs> ไม่อยากตื่นมาทำงานเลยเครียดตั้งแต่คืนวันอาทิตย์แล้วอ่ะไม่เป็นไรเลยเมื่อเราต้องตื่นมาแล้วกับคุณผู้ฟังเราก็ทำให้มันเต็มที่ก็แล้วกันแล้วมาเลือกเพลงไปด้วยกันผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินในช่วงของ playlist ที่คุณช่วยกันจัดนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะเราเริ่มกับนิมมานซอย9แล้วมาต่อกันที่เธอเก่ง รักแรกของน้องนนท์นะคะรู้กันแค่นี้ก่อนฤดูฝนเพราะว่าแน่นอนค่ะ 2-3 วันที่ผ่านมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนหลายที่ฝนตกบางที่มีลมที่แรงบางที่ก็ดูเหมือนจะมีความอึมครึมแต่ก็มีแต่แดดอ่ะแล้วแต่แล้วก็ปิดท้ายกันที่คนที่ถูกรักนะคะเรามาเจอกันในวันจันทร์แบบนี้แน่นอนสิ่งที่เราจะต้องถามคุณผู้ฟัง วันนี้ขออนุญาตถามว่า เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณให้คะแนนคุณเท่าไหร่ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณคิดว่าจากวันนู้นเราเคยถามกันว่าวันนั้นคุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีอะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ให้ 8.5 บางคนให้ 2 บางคนให้ 5 0 ถึง 10 ถ้า 10 คือแบบดีที่สุดคือแบบโอ้โหจุดพลุเลยนะ10นี่คือจุดพลุ0คือแบบพอเถอะพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ5คือตรงกลางๆ0ถึง5 5ถึง10อย่างเงี้ยคุณคิดว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันเป็นเสาร์อาทิตย์ที่คุณอยากให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เก๋ให้เท่าไหร่ พอพี่ขวงไม่อยู่วันนี้พี่ขวงลาไปพบแพทย์เก๋ให้เท่าไหร่เดี๋ยวลองคิดดูนะคะ เราคิดแบบของเราได้เลยแต่ละคนไม่มีถูกไม่มีผิดและเกณฑ์ของคนแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยรู้สึกไม่ productive แต่มีความสุขอยากจะให้8ให้9ให้ได้นะคือความสุขไม่ได้วัดกันที่ต้องทำอะไรบางครั้งการไม่ทำอะไรและนอนแผ่แล้วก็ดู ซีรีส์ที่ชอบอาจจะดูซีรีส์เก่าที่วนไปหรือหยิบหนังสือมาสักเล่ม หรือได้พูดคุยกับใครเพียงแค่ประโยคสองประโยคแต่เรารู้สึกว่าโอ้โหเราไม่เคยคุยกับเขาเลยอ่ะคนคนนี้ไม่เคยคุยกับเราเลยอ่ะดีจังเลยเราได้คุยกับเขาอ่ะเปิดโลกของเราเลยไม่ใช่เปิดโลกใหม่ที่กว้างขึ้นแต่อย่างน้อยเปิดใจให้เราได้สื่อสารกันอะไรแบบนี้คุณคิดว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาของคุณได้กี่คะแนน เก๋ให้ตัวเองเท่าไหร่ไหนลองยกนิ้วบอกพี่ดิ ให้7นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ตัวเองพอใจใช่ไหม7นี่ถือว่าดีเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ให้10ยากกับตัวเองป่ะ90อาจจะให้ยากแต่ให้7นี่ถือว่าดีนะเป็นอ้อมก็ดีใจนะ7คุณผู้ฟังให้เท่าไหร่สำหรับอ้อมโอเคยกตัวอย่างวันเสาร์ก็มีนอนป่วยเดี้ยงๆไป แต่เป็นการนอนป่วยที่ก็ไม่ได้ทุกข์มากอ่ะก็อึดอัดแต่ก็ปล่อยไปแล้วพออาทิตย์ดีขึ้นก็ออกไปใช้ชีวิตคุณผู้ฟังบอกว่าให้9เสาร์อาทิตย์ให้ 9.99 นี่รักษาของเซลล์เหรอ 9.99 ดี9เพราะได้พักใจคุณผู้ฟัง 9เพราะได้พักใจนี่แบบว่าถือว่าดีมากนะเพราะคนเราอะ กายก็เรื่องหนึ่งใจก็เรื่องหนึ่งเขาจะบอกบางทีงานเราเหนื่อยที่กายแต่ถ้าใจเราแบบอีกแบบหนึ่งมันก็พร้อมสู้นะ เลี้ยงลูกความ happy ให้8เต็ม10ส่วนเวลาว่างให้3เต็ม10ยุ่งไปหมดแต่ถ้าคะแนนความ happy คุณได้8บางคนบอกว่าให้0เพราะว่าตอนวันเสาร์เนี่ยแพ้วัคซีนเพลียใกล้แบบเพลียมาก แล้ววันนี้ตรวจเจอ2ขีดสรุปติดจนได้รับยาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ตรงที่ว่ามันเกิดสิ่งที่เราไม่คาดหวังเกิดขึ้นหรือต่อให้เราระวังแล้วแต่เราไม่ได้อยากให้เกิดมันไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการมันก็อาจจะรู้สึกเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นบอกมาว่าเป็นศูนย์แต่ในขณะที่คุณผู้ฟังบอกว่า ตรวจเจอแล้วหายกังวลแล้วไงคือมันเจอแล้วอะบางทีบางคนกังวลไม่กังวลอยู่อย่างเงี้ยแต่เจอแล้วนะคะรับยาแล้วก็ขอให้ดำเนินการตามที่คุณหมอบอกดูแลตัวเองให้ดีเพราะว่าตอนนี้เหมือนโควิดมันก็กลับมาเยอะพอสมควรเลยทีเดียว เมื่อกี้คุยกับคุณรปภ.ข้างล่างเขาก็บอกโอ้ของฝั่งผมนี่ก็เป็นกันหลายคนแล้วนะครับ3 4 5 คนแล้วทางฝั่งแถวออฟฟิศเราก็ไม่น้อยคนรู้จักก็ไม่น้อยกระทั่งคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาบอกว่า เห็นพี่อ้อมเช็ดใหญ่เลยเนี่ยค่ะหลานก็เพิ่งติดโควิดจากเพื่อนที่โรงเรียนบ่ายนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ เราก็ต้องยอมรับแหละว่ามันกำลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาไม่เคยหายไปนะคะเขาแค่พอสแต่ตอนนี้เขาก็กลับมาอย่างเต็มภาคภูมิเพราะฉะนั้นระวังได้ก็ระวังแต่ถ้าเกิดเหตุอะไรดูแลตัวเองให้เต็มที่ตามโปรโตคอลที่มันเกิดขึ้นตามวิธีรักษาทุกอย่างนะคะใส่หน้ากากถ้ายังบางคนใส่ได้ใส่ล้างมือแล้วก็ เวลาก่อนจะจับหน้าสัมผัสตาหูจมูกปากใดๆที่เป็นช่องทางที่มันเข้าออกได้เช็ดมือสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังและระหว่างนี้บอกมาว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณให้คะแนนตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะ
EFM Shock News.
เจ้าของบุฟเฟ่หมูกระทะดังไปต่อไม่ไหวต้องรีบกลับมาเข้าห้องน้ำ
EFM Shock News.
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แหมพอถามคะแนนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะบอกว่าไปเดินมินิมาราธอนเป็นครั้งแรกค่ะภูมิใจให้ตัวเอง 9.5 โอ้เยี่ยมนะคะบางคนบอกว่าให้ 8 ค่ะนอนดูหนังฟังเพลงทั้งวัน happy 7 ค่ะไม่ว้าวมากแต่ก็ไม่แย่นะคะอย่างน้อยสามีก็พาไปดูหนังก็โอเคอยู่อันนะ บางคนบอกว่าให้ 8 นะคะให้ 8 ได้ทำเมนูอาหารที่อยากทานค่ะบางคนบอกว่าเสาร์อาทิตย์ให้ 9 นะคะในขณะที่บางคนก็ให้ 8 บางคนบอกว่าให้ 9 เต็ม 10 แมนยูชนะได้ที่ 3แม่อันนี้มันคอบอลตัวจริงแล้วเนี่ย
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ